สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทำความรู้จักน้องไปป์ ลูกชายยิ่งลักษณ์หนุ่มตี๋มากความสามารถด้านวิชาการ เรียกว่าเป็นเด็กเก่งที่มากความสามารถเลยจริงๆ สำหรับน้องไปป์ ศุภเสกข์ อมรฉัตร หนุ่มน้อยหน้าใสลูกชายปู่ยิ่งลักษณ์ อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนั่นเอง นอกจากหน้าหล่อใสๆของเขาแล้ว เรียกได้ว่าน้องไปป์เป็นเด็กที่เรียนเก่ง เรียนดี และยังเป็นเด็กกิจกรรมอีกด้วย เราก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักหนุ่มตี๋คนเก่งคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อยน้องไปป์มีชื่อจริงว่า ศุภเสกข์ อมรฉัตร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นลูกชายคนเดียว ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโร คุณพ่อคืออนุสรณ์ อมรฉัตร นักธุรกิจชาวไทย ส่วนคุณแม่ก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของไทย โดยมีทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม มีศักดิ์เป็นลุงนั่นเอง เรื่องการเรียนเรียกว่าความสามารถเหลือล้นเลยจริงๆ เพราะน้องไปป์เคยเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งคณิตศาสตร์โลก World Mathematics Championships และได้รับรางวัล สอง เหรียญเงินจากการแข่งขันคณิตศาสตร์โลก ได้แก่เหรียญเงินความรู้ทางคณิตศาสตร์ หรือ Knowledge Senior Silver และเหรียญเงินความสามารถในการทำงาน ผลักดันให้เกิดการดำเนินงานร่วมกันได้ Collaboration Senior Silver ที่ประเทศออสเตรเลีย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ